ดีแคน ไรซ์ I love you คลิปนี้ครับ อยากจะชวนทุกคนคุยถึงผู้ชายคนนี้ครับดีแคน ไรซ์นักเตะค่าตัวแพงที่สุดของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นให้กับอาร์เซนอลไม่กี่เกมไม่กี่นัดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็ชนะใจแฟนบอลนะครับ ชนะใจเหล่าบรรดากันเนอร์เหล่าบรรดา Gunners นะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ชวนคุยกันหน่อยครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรถึงผู้ชายคนนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับสำหรับคลิปนี้ครับเรียกว่าสรรเสริญเยินยอดีแคน ไรซ์เต็มที่เลยครับทำมาเพื่อพูดคุยกับแฟนบอลอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับว่ารู้สึกอย่างไรกับผลงานของดีแคน ไรซ์ในช่วงต้นนะมาเริ่มเล่นให้กับเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะน้อยนิดจริงๆยังเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยสำหรับผมเรียกว่าได้ใจกันละนะครับด้วยฟอร์มการเล่นด้วย ผลงานของเขานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นของดีเลยนะครับอ่ะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับฝากทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ถึงผู้ชายคนนี้กันหน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรกับนักเตะทีมชาติอังกฤษคนนี้นะครับคอมเมนต์บอกว่าเราหน่อยและอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับและคลิปนี้สนับสนุนโดยคาราบาวแดงตอนนี้เขามีกิจกรรมคาราบาว 7-a-Side Cup นะฮะปี 2023 นะครับเรียกได้ว่าเขาสนับสนุนฟุตบอลลีกคัพของอังกฤษนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันติดปากว่าคาราบาวคัพนะฮะมายาวนานละนะครับแล้วก็เอาถ้วยนี้นะครับมาให้คนไทยได้สัมผัสใกล้ชิดถึงในประเทศไทยนะครับแล้วก็เรียกว่าพาไปสัมผัสทั่วประเทศเลยนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลคาราบาว 7-a-Side Cup นั่นเองนะฟุตบอล หญ้าเทียม7คนนะครับซึ่งก็จะเดินสายทั่วประเทศเลยนะครับมีพ่อป๋องกพลทองพับแล้วก็พี่แจ็คเล็กสุวินัยเนี่ยเป็น brand ambassador นะครับพาทุกคนมาสนุกสนานกับกิจกรรมนะครับโดยทุกการแข่งขันทุกสนามเนี่ยก็จะมี Crossbar Challenge ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยร่วมกิจกรรมเนี่ยได้สนุกสนานกันนะครับก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วย ยังพอมีพื้นที่ว่างอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับใครที่อยากจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันก็ไปติดตามรายละเอียดทุกทั้งหมดทั้งมวลภาพกิจกรรมการถ่ายทอดสดต่างๆนานาที่ Facebook Fanpage คาราบาวสปอร์ตนั่นเองครับขอบคุณคาราบาวไว้ด้วยแล้วกันนะครับเมื่อพูดถึงผู้ชายอย่างดีแคน ไรซ์นะครับหลายคนอาจจะนึกถึงผลงานที่พาทีมเวสต์แฮมคว้าแชมป์นะครับฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเติบโตมาจากชุดเยาวชนแล้วก็ไล่เลียงขึ้นมาขึ้นชุดใหญ่นะครับถึงแม้ว่าในช่วงเยาวชนอะคาเดมี่อาจจะไปอยู่ทีมนั้นทีมนี้มาบ้างก็ตามแต่ว่าเรียกว่าแจ้งเกิดเต็มตัวกับเวสต์แฮมนะครับแล้วก็อาร์เซนอลก็ทุบท้องพระคลังครับซื้อนักเตะคนนี้มาในราคาเป็นสถิติสโมสร100 กับ 5 ล้านปอนด์นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆครับพอมันมาในราคาสูงแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนก็เรียกว่าตั้งความหวังเอาไว้สูงผมเองก็เป็นคนตั้งความหวังกับดีแคน ไรซ์ไว้ไม่น้อยเหมือนกันครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่าตรงปกครับนะฮะไม่จกตาครับนะฮะเนียนจริงๆนะครับไม่เหมือนนักฟุตบอลหลายๆคนไม่เหมือน สินค้าบางอย่างก็แล้วกันที่เวลาเราซื้อแล้วมันไม่ค่อยตรงปกนะฮะสำหรับดีแคนไรซ์ผมว่าตรงปกนะครับนะผมพามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวดีแคนไรซ์เนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะเป็นหลักนะแต่ว่ามาเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยในบางเกมเนี่ยขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์แบบพวก box to box นะครับเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 บ้างนะครับเชื่อมเกมบ้างนะครับซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าผมพามาดูสถิติล่าสุดนะครับในเกมที่อาร์เซนอล ชนะคริสตัลพาเลซได้1-0ครับเขาเป็น Man of the Match ในเกมนั้นด้วยนะครับเกมนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างเลยนะครับจริงๆถ้าสกอร์สัก 3-0 4-0 เนี่ยจะยิ่งดีแต่ว่าเอาละมันมีอุบัติเหตุฟุตบอลนะครับมันโดนใบแดงในระหว่างเกมนะครับโทมิยาสึเสียใบเหลืองที่2เป็นใบแดงไปนะครับก็เลยทำให้เกมของอาร์เซนอลเนี่ยต้องเน้นตั้งรับซึ่งพอเน้นตั้งรับปั๊บเนี่ยก็เข้างานถนัดของดีแคนไรซ์เลยครับก็สถิติของดีแคนไรซ์ในเกมนั้นเนี่ยสมบูรณ์แบบจริงๆครับผ่านบอลแม่นยำถึง 90% นะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยสัมผัสบอลได้ถึง 68 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 54 ครั้งนะครับแล้วก็เป็นบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยถึง 4 ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะ สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนทำประตูได้ด้วยนะครับผ่านจังหวะบอลสำคัญได้ด้วยเข้าปะทะตัดบอลอะไรพวกเนี้ยเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยผลงานมันดีพอที่จะได้เป็น Man of the Match ในเกมนั้นนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นของดีตรงปกเลยนะครับและย้อนไปก่อนหน้านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเปิดสนามหรือว่าเกม Community Shield แล้วก็รวมไปถึง Pre-Season เนี่ยก็เรียกว่าผลงานไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังเลยนะครับถือว่าอยู่ในมาตรฐานในราคาที่เรียกว่าเราจ่ายไปเนี่ยผมสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดเนี่ยมาในช่วงเวลาที่ใช่มากๆนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆต้องการดีแคนไรซ์เนี่ยตั้งแต่ช่วง ตลาดหน้าหนาวปีที่แล้วละนะครับถ้าทุกท่านจำได้นะตอนนั้นเนี่ยเรากำลังขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าเวสต์แฮมไม่ยอมขายหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ขายนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็เลยไปเอาจอร์จินโญ่มาเป็นแพลน B นะครับซึ่งก็สามารถทำผลงานได้ดีนะเพราะว่าจอร์จินโญ่เองก็มีความเก๋ามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอถึงตลาดซัมเมอร์ครับอาร์เซนอลก็พุ่งเป้าหมายอันดับหนึ่งเป็นดิแคนไรซ์เลยนะครับพยายามที่จะตามเทียวไล่เทียวขื่อนะครับไล่ค่าตัวมาตั้งแต่ 70 80 90 จนมาถึง 105 ล้านปอนด์แล้วก็สุดท้ายก็สามารถชนะใจดิแคนไรซ์แล้วก็รวมไปถึงเวสต์แฮมได้นะครับก็ได้มาอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแล้วก็ไป pre-season กับเพื่อนนะครับที่ผมบอกว่ามาในช่วงเวลาที่ใช่แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเนี่ยเหตุผลเพราะแบบนี้ครับถ้าทุกท่านลองเงยหน้ามามองนอกจากทีมอาร์เซนอลแล้วหันซ้ายหันขวาดูเพื่อนๆนะครับทีมอื่นๆที่เขาซื้อตัวนักเตะกันนะครับไม่ต้องดูไกลครับทีมร่วมเมืองกรุงลอนดอนของเรานะครับก็คือเชลซีครับล่าสุดเนี่ยซื้อไมเซตไกเซโดนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งคนที่เคยมีข่าวกับเรานะโหในราคาทะลุ100 ล้านนะครับเรียกว่าโหดมากนะครับรวมไปถึงโรเมโอลาเวียอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องยอมรับตรงๆผมก็ไม่ได้ว่ายกหางน้องตัวเองหรือว่านักเตะของเรานะเมื่อเปรียบเทียบกับดีแคนไรซ์กับ ไมเซสไกเซโดเนี่ยผมรู้สึกว่าดีแคนไรซ์มีดีกว่านะครับในความเห็นผมนะในความคิดผมนะผมรู้สึกว่าถ้าอาร์เซนอลซื้อช้ากว่านั้นถ้าในช่วงที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยจบฤดูกาลปั๊บไม่เร่งซื้อเลยเนี่ยนะครับแล้วยังปิดไม่ลงจบไม่ได้เนี่ยถึงวันนี้ยังไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเชลซีลิเวอร์พูลหลายๆทีมเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็น bidding war เกิดขึ้นและอาจจะทุ่มเงินแข่งกันนะครับราคามันอาจจะไม่ได้จบที่105ล้านปอนด์มันอาจจะไปไกลกว่านั้นนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าทีมซื้อขายเอดูนะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับแล้วก็สตาฟต่างๆนานาของอาร์เซนอลทำผลงานในสิ่งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และเมื่อมาครับเขามีดีกรีเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับสัญชาติอังกฤษนะครับก็เรียกได้ว่าได้เรื่องของ homegrown ต่างๆนานาแฝงเอาไว้ด้วยได้ความเป็นสัญชาติอังกฤษแฝงเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลพลอยได้พิเศษนะครับอย่างที่ทราบกันนะนักเตะอังกฤษเนี่ยถ้าย้ายภายในทีม Premierleague ด้วยกันในอังกฤษด้วยกันเองเนี่ยราคาจะ over เป็นพิเศษนะครับจะมากกว่านักเตะต่างชาตินะครับเพราะว่ามันมีกฎกติกาต่างๆที่จะต้องสนับสนุนนักเตะท้องถิ่นหรือว่านักเตะอังกฤษเนี่ยให้ได้มีพื้นที่ได้มีโอกาสในทีมชุดใหญ่ของทีม Premierleague นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อมาถึงที่ลอนดอนเหนือครับทางด้านของดีแคนไรซ์เนี่ยก็สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เล่นทีมชาติอังกฤษด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบุกโยซาก้าแลมสเดลนะครับแล้วก็เบนจามินไวท์อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นคนอังกฤษนะฮะมีโอกาสได้เล่นชุดเล็กชุดใหญ่อะไรกันด้วยกันมาอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวเข้าหากันไม่ยากครับโดยเฉพาะ คนที่จะต้องเล่นด้วยอย่างพวกมาร์ตินโอเดการ์ดอะไรพวกนี้ผมเข้าใจและเห็นภาษากายได้เป็นอย่างดีว่า ดีแคนไรซ์สามารถกลมกลืนกับทีมอาร์เซนอลได้อย่างรวดเร็วครับและที่สำคัญสุดคือแผนการเล่นครับอาร์เซนอลในมิติใหม่ของมิเกลอาร์เตต้านะครับที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับว่าเขามีแผนเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับซึ่งแผนเนี่ยก็เรียกว่าสุดบ้าบอคอแตกเลยนะครับมีเยอะจริงๆนะครับนักฟุตบอลเนี่ยต้องมีความฟิตพร้อมนะครับและก็จะต้องมีความเข้าใจเกมมากๆครับซึ่งดีแคนไรซ์เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ครับให้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเล่นได้สบายอย่างที่เราเห็นมาล่าสุดนะครับให้เล่นเป็น box to box ก็ไม่มีปัญหาสามารถเติมเกมขึ้นไปช่วยเพื่อน assist หรือว่าช่วยจ่ายทำทางนะครับตามสถิติตาม stat ที่เห็นเนี่ยก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับและในเกมรับเนี่ยช่วย support แบ็กนะครับโดยเฉพาะแบ็กซ้ายเนี่ยแทนที่กรานิตชาก้าที่เคยทำไว้เนี่ยก็สามารถที่จะ support เพื่อนได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้เราเนี่ยเรียกว่ามีผลการแข่งขันที่ดีเก็บ clean sheet ได้นะครับแล้วก็สามารถรักษาสกอร์ได้นะครับแล้วก็ได้3คะแนนที่เราต้องการนั่นเองนะครับ แต่บอก ถึงตรงนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมอวยจังวะนะฮะทำไมมันดีอะไรขนาดนั้นมันเทพอะไรขนาดนี้ บอกแบบนี้เลยครับว่าดีแคน ไรซ์ยังจะเก่งได้มากกว่านี้อีกครับนะฮะด้วยอายุที่ยังไม่ได้เยอะมากนะครับยังไม่ได้ถึงจุดสูงสุดหรือว่าจุดที่ดีที่สุดในการท้าแข้งของเขานะครับเขายังจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ไปได้ไกลกว่านี้นะครับแล้วก็ในประวัติของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมทำประวัติเขาแยกให้อีกอันนึงเลยกันประวัติเขาตอนก่อนที่จะมาอาร์เซนอลตอนอยู่เวสต์แฮมก่อนอยู่เวสต์แฮมเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแต่อันนั้นยาวหน่อยนะครับแต่ว่าที่จะบอกก็คือ ดีแคน ไรซ์เนี่ยไม่ค่อยเจ็บครับไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บรบกวนสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นสเปคที่อาร์เซนอลต้องการมากๆจริงๆนะครับเพราะว่านักบอลของอาร์เซนอลหลายๆคนเนี่ยนะครับเป็น 10-20 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับเล่นดีๆมาเล่นดีๆมาเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนมาอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะกองกลางตัวรับนะครับก็มีโทมัสปาเต้นี่ก็กระดูกยุงครับแป๊บๆเดี๋ยวเจ็บแป๊บๆเดี๋ยวเจ็บนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะเพราะฉะนั้นการที่ไม่เจ็บเนี่ยนอกเหนือจากการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับเรื่องของการพัฒนาฝีเท้าเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้มากกว่านักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เป็นประจำครับผมก็เลยเชื่อว่าดีแคน ไรซ์เนี่ยยังจะไปต่อได้มากกว่านี้ยังจะเก่งได้มากกว่านี้และจะพาทีมอาร์เซนอลประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้แน่นอนครับ เอาละครับปล่อยผมอวยอยู่คนเดียวมาอย่างยาวนานนะครับตอนนี้ถึงทุกท่านอวยเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับคิดเห็นอย่างไรกับดีแคน ไรซ์นะครับลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยคุ้มค่าคุ้มราคาไหม love แล้วหรือยังหรือว่ายังไม่ชนะใจนะครับต้องอีกสักหน่อยไหมนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยหรือว่าเฮ้ยแค่นี้ก็โอเคแล้วถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีและชอบแล้วนะครับก็ ช่วยบอกพวกเราหน่อยกันละกันนะครับและอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกับคุยกันเนอร์ใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ